เมตาแข่ง
โบราณ
ก็จะมาเธอแล้วเวอร์เหรอ
แต่ได้นะ
รีบเคลียร์เวฟกันป่าเป็นทาริยา
เฮ้ยอีกบลองอีกบโดดใส่นะ
เฮ้ยมาดู เอ้า
อ้าวปลาดุก
ทำไมเมตาครั้งนี้เขาออกของซับเป็นซับจริงๆวะ
<laughs> อันนี้ เดี๋ยวแกดูแค่ตอนเลือกตัวหรือเปล่าแกไม่ได้ดูตอนเขาเล่นเหรอ
เออมันลืมดูข้างในว่าเขาเล่นยังไงนะ
เนี่ยแหละโหดจัดละ
อ๋อเจ็บ อยากได้วิญญาณตรงนู้นนะไม่ตกไกลจังวะ
แปะไปดิเปิดไป
เฮ้ยใจเย็น
ไป
เรายกสองแล้วเราสู้ได้
ไม่รู้ skill เลยตัวใหม่อ่ะ
เยอะไม่ต้องจำหรอก
ยิงมันยิงมันยิงมันสวยมาก
ไอ้กบโยกโยกเบลโยกนี่เบลใครวะเราโยกโยก
First Blood
นี่สัตว์
นี่ไง
เขาไม่ให้ Senna ลาคีโว้ย
ผลของการดูเวอร์แค่
อ๋อคอมโบเก่ง
scoreboard อะ
จริง
อ่า
พี่ดีมาไหมมันมั่นมากเลยมันน่าจะ
มามามา อ๋อทาริยาอยู่ เยอะด้วยสองตัว ได้แล้วถอย
ได้อยู่ได้อยู่
คิดว่าไหวไหม
มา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  อันแน่ไม่
สวยมาก มันโดนอันติสัตว์
วิโอล่ามาพ่อแม่ใครมาถอยลูกถอย
อุ้ยเฟียล่ามาเฟียล่ามาแกก็มาไกลไปปะ
เวลามา
รู้สึกมันแบบ วิ่งเร็วไล่ดี เปิดแทงก่อนได้เปรียบ
เฮ้ยชนะชนะโอ้ไม่ใช่
เฮ้ยประตูมิติ
โอ้แม่งมาอีกละ
เฮ้ยฟิกเกอร์โยกแล้วโอ้ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แม่งเอ้ยพวกนี้จะแก๊งแต่เลนกู
เฟรนดี้อ่ะเฟรนดี้จัดเลย
เดี๋ยวฆ่ามันดิ
ฆ่ามัน
โหแม่งนิดเดียว
โอ้
โอ้มันนั่นเนี่ย
เฮ้ย
นี่ค่ะ
เฮ้ยเอาตัวจริงเหรอเอ้าเชี่ยโนฟิกเกอร์ชิบหาย
ตัวจริงคืออะไรวะ
รู้เหลืองรู้เหลือง เราก็นึกว่าฟิกเกอร์
คิดว่าไหวไหม
มาเยอะจัง
เดี๋ยวพี่
เลย
มึงใช่ไหมอีเชี่ย
ลง
ตีมัน เอาลิ้นมาเลีย แบบเลย
โหเปียวล่าลงว่ะ
เล็กๆเล็กๆวง
โอ้ย ยาก
พอถอยยาวเลยนะน้อง
ตัวแม่ตีแล้ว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 
สวยมาก อีเชี่ยธริยาตายไปกูดีใจสุดแล้ว
เอา
อุ้ยเลิศเกิน เดี๋ยวจะตาย อู้นิดเดียวตีไม่ถึง
อุ้ยอุ้ย อุ้ย เมื่อกี้แบบมันขมิบมันโยกไหล่มันเลยรอด
โอ๊ยกู
เว้ย
นี่อีสัตว์
เฮ้ยสวย สวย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 
ตัวจริงเขาอยู่ตรงนี้จ้ะโอ้ยฟิลล่าถอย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 คือมันรักเลนล่างเกินเนาะป้อมมึงอะแตกแล้วเนี่ยไม่ไปกันหน่อยเหรอ โอ้ย มิดโพสโชว์เลย มาไอ้เว้ยเฮ้ยแกโมโหอะไรอะ นั่น มันไปจริง
โดนสตอมเลนมั้งสิ
เออมันโมโห ตายไหมโอ้ยนิดเดียว
ตายด้วย
3 4อุ้ยกระเทยแก่แน่เลยทำตัวแบบเนี้ย โอ้ยอีเหี้ย
โอ้โห เล่นโหมดอะไรอยู่วะเนี่ยอารามบอ
โอ้ยมันก็ทะเลมาเหรอ
เดตันเทพเจ้าแล้ว
เวลาทีเดียว อีเหี้ย
อุ้ย พี่หักแบบ
นี่ไงละแก
สุดอะ
โยอิเมียมหาศึกคนยนเทพของเรา
ชนลงใครไปเรียนเหรอ
เอเดนน่ะ
เขาก็มาคู่กันประจำเลย
อุ้ยไปแล้วจระเข้นะแม่น้ำนายไปแล้ว
เกมมึงไม่เอาอะไรแล้ว
เออสโลว์ นั่นแน่
ยาไม่ดับเลยวะ
ไว้
ไงกบนะ
เอาเหี้ยเพื่อนเรา
โอ้ยโอ้ย เอาดิเอาดิใครฉ่ำอ่ะ
อุ้ยเชี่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 ย
โอ้โอ้โอ้ธริยาโกรธธริยาโกรธ
อุ้ยเชี่ยเชี่ยโดน
เออเลิศเลิศ
มาตอนแรกจะออกของ
โอ้ยปังปังปัง เออ
ยิงมันเอาแค่
อุ้ย
มึงฆ่าใคร ธริยามึงแก๊งเลนกูใช่ไหมอีสัตว์นี่ตายไปเลย แก๊งแต่เลนกูอีเหี้ยนี่ไม่ไปเลนอื่นเลย โอ้ยอี Senna จะตาย
เอา เอาใครอ๋อยอมแพ้
เบื่อว่ะ เออมาเอาอะไรกันนี่นี่
โมเดไคเซอร์รีเข้าเทมเพิลนะ
ไม่นะ ไม่นะ
อุ้ยแสบเลยพี่นาวถอยเลย
ไม่นะ
ฝากวาดหน่อย
ดึงวิญญาณหน่อย
เชียร์เลย
โคตรนะมึงนานจังวะ
ไม่ทัน
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปแก๊งเลย
นี่เจ็บเจ็บ
เดี๋ยวรอแป๊บ
ผมตีพี่เยอะเลย
ไอรูนแบบเนี้ยต้องโดนย้ำ
เนี่ยละแกเส้นหน้าสาวเข้ม
เดี๋ยว save เลือดไว้ก่อนนะ
ผิวดำ
อย่าโป๊เก่ง
ธรรมดา
มาเข้าเลย เลย
อุ้ยเอาแก๊ปมาก็คุมอยู่รอบนี้
สวย
โอ้จะตายเฮ็ดแม่
พูดช้าไปหน่อย
ให้ลินไปช่วยนะให้ลินไปช่วย ไม่ช่วยละ
สวยมากว้าว ตายแน่มึง สวยมากเอ้ย
เฮ้ยไม่โดนไม่ได้อัพเดอะไว้ดีมันลั่นไปอัพคิว
อยากตายไหมถ้าไม่
มึงน่าจะช่วยกูตีป่าก่อนไอ้เหี้ย
ไหวไหวไหว
ไหวเว้ยแต่พี่กูไม่ทัน
เอาตายให้ป้อม ฉ่ำเกิน
ไปเลยไปเลยไปเลยเก้าอี้เก้าอี้
พี่บ้าสเก็บ skill เก็บ mana ไว้ก่อนนะพี่เดี๋ยวน้องไป
ได้ครับได้ครับ
มาพี่มาพี่
ครับกาก็เจ้าอีก
เกมสายปะท้าดิเกมเนี้ยช้าดิ
สวยมากโอ้ my god เดี๋ยวน้องช่วยเคลียร์
เอาไปแล้ว
เซลเซล
พี่ดีมโดนไปแล้ว
ตามภาษาความสวย
ไม่นะ
พี่บัสพี่บัสพี่บัส
ไม่นะ ไม่นะ
เฮ้ย
ป๊อปปี้ผีหลอก
ไอ้สัส
ออกาน่าไปไหน
พลาด
ไม่นะกูไปโดนทำทำไม
สอรี่
โอ้ย
สวย แต่แล้วด้วยโนตันอีก
อีสัตว์
เอาไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้สุดระยะ
ป๊อปปี้ไม่ได้เสียดายว่ะ
พี่พลาดเองอะ
ป๊อปปี้วิ่งแบบมาเอาพี่มาในป้อมเลยแรงแขน
มันมาในที่ที่เราไม่คาดคิดจริง
ไปแล้วแอนิเมชันมันช้า
เฮียเนี่ย ไม่นะ
โดนไอ้อีกไนท์ ป๊อปปี้มาพี่น้อง
ไม่รู้ดิกู
ให้มันคือแผนให้พี่เนาเอดี
ใช่แผนเรา มันหลอดโอ้ยพี่บัสปิดแล้ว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  เอ้ยเอ้ย set skill ทำอะไรกัน ว้าวมากระโดดมา
เฮ้ยพ่อมา
ๆโลโล
เอ้ย
โอ้ย
เออ
โอ้ โอ้ยอีกนิดนึงสวย
เบอร์ตันอยู่
สวยเนาะ
สามารถ
ไม่ไม่
ไปไป
แต่ตายไม่เซนหน้าไม่ใช่เซนหน้าดี
ไป เกียร์ชีวิต
พี่ดีมันจะตายหมดแล้ว
มานาพี่จะหมด
โอ้ชิโอ้ชิโอ้ สวยหาซิปหน่อยได้ไหมอ๋อไม่ได้น้องจะอ้อมมาฝั่งนี้เอ้ยท่ามันยากไปปะเฮ้ยมันจะซุบมานามันไม่มีพอดีมานามันอันนั้น
เอายากจริง ไม่มาแล้วอ่ะ
ตามอยู่ตามอยู่
อะไร
โอ้โหมอร์กาน่าเข้ามา
ที่มึง น่าจะเบิ่มเบิ่มนะ
สวยอยู่สวยอยู่
เฮ้ย support กูเอาเรื่องว่ะ
มันอาติไปแล้ว
กูเอาเอง
มันใคร
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาเบล
ไม่ผมเราได้ตังค์
น่าจะเป็นความฝันของใครหลายๆคนที่เล่น L เลยอะแม่งบวกกันแบบโอ้โห
เอาดิย้ำศพ เกี่ยวอะไรฮะป๊อปปี้มาอ๋อป๊อปปี้มาหลัง
เฮ้ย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 ทำแรงเงี้ย
อ๋อพี่ทำอะไรอ่ะ พี่ยืนด้วยมันยิงพี่ยืนอ่ะก็ต้องแรงอยู่แล้วปะ
ไม่คือปกติมันต้องยิงไม่เข้าขนาดนี้เว้ยอ๋อมัน
โอ้โหโอ้โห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 
พี่ไปดูของมาเหรอ
โอ้โหไม่ได้ดูเลยไอ้เหี้ยมันเกิดขนาดนี้วะ
อะไรวะ
งงว่าเดินไปโดนเวอร์โดนยิง
จะได้หรอพี่บัสอันติตรงนี้เลยตายแน่
ไปตาย
เอ้า
ใครตายอ่ะ กูตาย
โดนมีคนตาย
กูตายเอง จะหาว่าใครตายอ๋อรู้แล้ว
ไม่นะ
ตายไปเนี่ย
ตายอยู่แล้วเนี่ย
โอ้โหโว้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 
มึงเล่นกับใครฮะ
เกลียดมากเลยตอนมันเดิน
โอ้ยเหี้ย
My
พี่ลีน่าบอก
my way
เดินมาสุ่มครึ่งนอน
โว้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 
ซัพพอร์ตโดน
support โดน support โดน
มาดิมาดิใครหวั่นที่ไหนอะ
ซัพพอร์ตแรงจังวะเนี่ย
โอ้โหเหี้ย
ใครบอกว่าฉันคือ support
โคตรเจ็บ นี่อีแก่
เป็นไงล่ะ
เออใครบอกว่าฉันคือ support อะ
ดีเหรอ ดีเหรอ สิ่งที่แกทำมันดีเหรอ มันดีแล้วหรือเปล่าล่ะ
เบียวดีกว่าชอบชอบ
ดีเหรอ
นี่นี่นี่
ดีเหรอ
เฮ้ยไม่โดน
ดีเหรอ ดีดีอ่ะดีอ่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โกโกโก
ว้าวคิวไม่ทัน สวยมากเบลสกอร์แกก็สวยเกิน666โอ้ยเหี้ยไอ้ท่านี้ส้นตีนไปปะฮะ
อะไรวะ
โอ้ยตายปังเกิน โอ้ยจอเด้งจอเด้งจอเด้งอีกแล้วไอ้เหี้ย เป็นอะไรอะจออะฮะ ทำไมจอมันถึงโอ้ยเบล โอ้โห
โอ้โหช้ามากแอนิเมชั่น
พี่ดิมพี่ดิมพี่ดิม พี่ดิมพี่ดิม
พี่ดีมพี่ดีม
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
พี่ดี
อ๋อ
เฮ้ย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 
อ๋อ
เออ
เราขังมาเพี้ยนตีให้
มันตีมาช่วยได้
โอ้
สองสกิลตาย
ช่วยได้
มาอีกแล้ว
ได้
อ๋อ เอาพี่เนา
โอ้ยนิดเดียวนึกว่ามันล็อกไปแล้ว
สอง skill ตายเลย
เอาหลุดเงินมาด้วยนะไม่เงินเยอะ
คือผมวิ่ง
เอ้ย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 เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นเนี่ย
เฮ้ย
อ่าวแล้วโดน
อันนี้ได้แล้ว
จบละ
ทุบ
ให้รุดนานจัง
ถือว่าสวยไป
อ๋อ ไถ่มาโดนกูอีก
โอ้ทำไมมันไม่ยิงวะ เจ็บขีด
บอกเลยนะช่วยไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรมีฮิวอยู่ โอ้เจ็บเจ็บ นี่โตเคมเบะเหรอ
ขังไว้ก่อนมันจะเอาต้องเอา
โตเคมเบะนะคะ
โอ้ย
เซฟเลย
โอ้ my god
เข้มเบ๊ะไปเข้มเบ๊ะ
เออเลิศวิญญาณตกฉ่ำมาก
หน้าตัวเดียวที่ไหนได้ เป็นทีมเลย เป็นทีมเลยดิ ไอ้เหมยเหรียญตีแล้วนะ นี่พี่พัด
ไหนอะ
โอ้ยเคลินเคลินเคลินหันมาเอาแค่นี้ก่อน
โอ้ยตายละ
โอ้ยอีเหี้ยโมโอ้โห พี่แกก็แรงเกิน
เลยๆไปเบล แบกทีขอร้อง อย่าให้เธอเจ้า
เคลินอยู่ล่างเคลินอยู่ล่างเคลินอยู่ล่างเอาไปแล้วพี่เนาอ่ะ พี่เนา
โอ้ย มาดีๆกูใครอ่ะ My God เอาดิเอาดิ
โอ้
จะอยู่ล่างบ้านมึงก็ไม่มีอะไรให้ฉันต้องกลัว
ไงล่ะ
ถ้าสามตัวได้อยู่
1-9
สามตัวที่ไม่ใช่ป๊อปปี้กับมอสได้
ดอกเคสลินมาสู้กูดิต้องมาเล่นท่ายากอีสัตว์
สวย
อุ้ย
สวย
ไม่ไม่ไม่
แม่งแรงเกิน ใครได้อันตีไปวะนะเหมือนเห็นคนได้อันตีไป อันตีเวยคนหนึ่ง ด้านขวา
แต่ว่า
เอสไปไหน
พี่บาสบังหน่อย
เดี๋ยว
ทำไมทำอย่างนี้
พี่นึกว่ามันซูมพี่
แกล้งมากแกล้งมากอันนี้พี่บัสตั้งใจนะ
พี่นึกว่ามันซูมพี่อะสิวะรีบกดไปเลย
นี่พี่บัสตั้งใจละ นี่พี่บัสตั้งใจละ
ไม่ได้ตั้งใจจริงๆไม่ได้ตั้งใจจริง
อันนี้ตั้งใจละ อย่างนี้อ่ะ น่ารำคาญเหลือเกิน
เอาดิเอาดิต่อได้ต่อได้
มีคนตีเบ้า มีคนตีเบ้า
ไม่นะเบล
ออกมาไว้อยู่ออกมาไว้อยู่
มีสัญญาสัญญายืนได้นิดยืน
มาช่วยเบลก่อน
โอ้
กินกินกิน
ตีมันแก๊ง
ออกก็ได้
นี่มีคนแต่กูอะ
เวททั้งหลาย
สวยสวย
โอ้ยอย่าหนีสิพี่วัดเลิศปะ
โอ้โหมันวิ่ง
โอ้ยมันวิ่งเร็วว่ะ
สวย
โอ้นิดเดียว
สวยสวยหมดอะตอนเนี้ย
มันคนละทางอะ
มันอยู่ตรงนี้กันหมดอ่ะดิ
โอ้ยป้อมอยู่
อยู่ผิดทางกันนิดนึง
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ยฝักเก่งจังวะไอ้พวกเหี้ยนี่
ไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งใจ
skill check ด้วย
มึงนี่อีบอกกันนะ
นานมาก
ไม่ได้ดังใจอ่ะ
มานี่
มันแบบ
โอ้ ยไปอีกละ
เป็นปีเลยอีฟลีนเลย
มาดีๆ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 อีเหี้ย
ปีเลยอีฟลีนเลย เฮ้ยแค่นี้มาสู้แค่นี้มาสู้
ดีแล้ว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 
โนวอปปี้นะ
ดีแล้วดีแล้ว
โอ้ย ไม่ได้หนีเลย
ไม่นะ โอ้ย
หนึ่งในนี่มีคนอ้างว่าเป็นแคทเธอรีน
โอ้ยจะโดนสูบ
เรารอก่อนพี่นาวรอก่อน
อันติอะ โดนสองอันติอีกแล้ว เวยอยู่บนเวยอยู่บน โลกแม่งไม่หายเลยนะประเด็น
เดี๋ยวดิดูใครซะก่อนอีแก่
โลกหายละ ไส้แตก
ดีมากเคลลี่ตายซะ
มันไม่ยอมตาย
มานี่มานี่
ไปเดาฆ่ามัน
โอ้ยไม่เติงอ่ะ
แม่งแรง
เออสวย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 เคทลินเคทลิน
บัต บัต
โอ้ไม่ถึง
สวยมากพี่
เออ
เออ
พี่ว่าถอยพี่ว่าถอย
ในนี่มีรักตัวจริง
โอ้ย
Oh my god
วิ่งเร็วมาก
มันออกไอ้นี่มา มันเอาโบ๊ทมา แคลิแคลิ
อุ้ยเราหลุดสวยเอ้ยโดนอะไรอ่ะ
โอ้ย สวยมากเบล
โบ This is going down.
เอ้ายังไงไม่ใส่อยู่คนเดียว
ตายไปดิอีมอร์กาน่า
อุ้ยพี่นาวสู้ได้เหรอ
โอ้ยข้างหลัง
โอ้โหโดนล็อกอยู่
โอ้ my god
ไม่ได้เดินเลย ยังไม่ได้คิวเลย
โอ้โหมันถึงตัวเร็วไปปะ
มีแต่ตัววิ่งไวอะมัน
โอ้โหป๊อปปี้
มีมังกรลง
หลบได้เก่งว่ะ
เดี๋ยวพี่ลิซูมูตายเนี่ย
อาณาหมด
อุ้ย
โอ้ยตายเลย
เราไม่มีใครหมักเราเลยเหรอ
เออ
โอ้แม่งมาซูมอ่ะ
โอ้มันมาเร็วมากอ่ะวิ่งดิ